สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันแล้วค่ะกับช่วงหล่าท้าผีค่ะดิฉันเจนยานแม่
ผมแท็กประกันภัยครับ สถานที่ที่เราสองคนกำลังยืนอยู่นี่นะฮะเป็นที่ที่เขาบอกว่าเคยมีการฆ่ายกครัวไม่น่าเชื่อฮะมีหน้าต่างเยอะมากนะครับที่อยู่รายล้อมบริเวณนี้นะฮะแต่ไม่มีลมแม้แต่สักนิดเดียวที่จะเล็ดลอดเข้ามาในตัวบ้านเลย
แต่ฉันรู้สึก เหมือนมีลมค่ะ
คุณเจนสัมผัสได้ว่ามีลม
มีลมเข้ามาเป็นลมที่พัดเอาสิ่งเหม็นมันมันมันเป็นกลิ่นสาบค่ะ
คุณผู้ชมครับคือไม่น่าเชื่อนะฮะแม้กระทั่งผมยืนอยู่ใกล้ๆคุณเจนเนี่ยนะฮะผมยังไม่รู้สึกถึงว่ามีลมมากระทบที่ผิวหนังผมเลยนะฮะแสดงว่าตอนนี้คุณเจนกำลังสัมผัสกับวิญญาณ บางอย่างที่อาจจะพยายามสื่อสารอะไรกับคุณเจนให้รับรู้ผมว่าคุณเจนพยายามสื่อสารไหมฮะว่าเขาต้องการอะไรครับ
ได้ค่ะ